แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นซื้อจาร์ราด แบรนท์เวทด้วยมูลค่า 50 ล้านปอนด์ ถูกปฏิเสธโดยเอฟเวอร์ตัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอในการซื้อตัวจาร์ราด แบรนท์เวทกองหลังดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษของเอฟเวอร์ตันด้วยมูลค่ารวม 50 ล้านปอนด์ แต่ถูกปฏิเสธโดยเอฟเวอร์ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แบรนท์เวทวัย 22 ปี โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่ผ่านมา และได้ก้าวขึ้นมาติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ ซึ่งทำให้เขาได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปแล้ว2ครั้ง ข้อเสนอแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มูลค่า 35 ล้านปอนด์ถูกปฏิเสธไปแล้ว และล่าสุด พวกเขาได้ยื่นข้อเสนอใหม่ที่มูลค่า 50 ล้านปอนด์ แบ่งเป็นค่าตัว 45 ล้านปอนด์ และ add-on อีก 5 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามข้อเสนอนี้ก็ถูกปฏิเสธเช่นกัน เนื่องจากเอฟเวอร์ตันประเมินราคาของแบรนด์เวทอยู่ที่ประมาณ 70 ล้านปอนด์ และไม่มีทีท่าจะลดราคาลงในช่วงซัมเมอร์นี้ การปรับปรุงแนวรับเป็นสิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสำคัญในตลาดการซื้อขายรอบนี้ หลังจากที่ปล่อยตัวราฟาเอล วารานออกจากทีมเมื่อหมดสัญญา นอกจากนี้ยังมีข่าวว่ายูไนเต็ดกำลังเจรจาเพื่อคว้าตัวมัทธิอัส เดอลิกกองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของบาเยิร์นมิวนิกมาร่วมทีมอีกด้วย การยืนกรานในราคาที่สูงของเอฟเวอร์ตันทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจต้องพิจารณาทางเลือกอื่นในการเสริมทัพแนวรับสำหรับฤดูกาลที่จะมาถึงนี้